ดึงนะครับ เราจะเริ่มมาจากสุ่มด่านกันก่อนนะตอนนี้นะ ขอร้องอย่าเป็น Asylum เถอะได้โปรด please <laughs> ได้โปรด please ขอเป็นด่านเล็กๆแล้วกันนะ โอเค สุ่มด่านก่อน แปะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริง ไม่จริง no เปิดมา เปิดมาด่านแรกก็ Asylum เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเขียนโน้ตไว้ก่อนกันลืม Asylum โอเค ขอของโหดๆหน่อยเถอะแป๊บนึงเดี๋ยวนะทำใจแป๊บ Asylum อ่ะของสามชิ้น อ่ะนี่ก่อน flashlight ก่อน ขออย่าเป็นเทียนเลยได้ไหม ถ้าเป็น Asylum แล้วไม่เป็นเทียนอีกไม่โคตร combo นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> No Asylum กับเทียนนะบ้าไปแล้ว เดี๋ยวใจเย็น candle นะเอาเอาเอาเว้ย จะตายไหมเนี่ยโอ้ใส่ไม่รอดแล้ว ลาก่อนของสามชิ้น ของสามชิ้นนะเคชิ้นแรก crucifix โอ้โห โคตรมีประโยชน์ <laughs> โคตรมีประโยชน์เลย โอ้ย อ่ะ ชิ้นที่สอง เอามาทำไมวะ เดี๋ยวแป๊บนึง crucifix อ่ะ จะได้อะไรหาผีไหมเนี่ย head mount อ่ะ จะได้ของหาผีไหมวะเนี่ย อ่ะอ่ะอีกสักอย่างหนึ่ง ยู วี flashlight เออเออเออยังพอได้ ยังพอได้ แม่งจะกลายเป็น no evidence running แล้วเนี่ย ยู วี flashlight โอเคแต่ปัญหาคือ เรียกขอเปลี่ยนไอ head mount เป็นชิ้นอื่นได้ไหมมันไม่มีประโยชน์เลยอะทำอะไรไม่ได้เลยอะไอ head mount camera ทำอะไรได้ ขอสุ่มใหม่ชิ้นหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวแม่งออก infrared light โอเค โอเค อินฟราเรดก็ได้อะอินฟราเรดก็ได้อะโอเค อินฟราเรด อินฟราเรด light เลสโซโลมีประโยชน์อะสามชิ้น pin ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย pin ใหม่ ใจร้ายกับเราจังวะ Asylum candle crucifix infrared light ยู วี flashlight โอเค จะตายไหมเนี่ย ตายแน่นอน ดูท่าทาง โอเค โอเค มายัง อ่ะฮัลโหลกลับมาแล้ว ขอ set up อีกหน่อยนึงก่อน เมื่อกี้ restream เพราะว่ามันขึ้น error อยู่นะ กลัวว่าจะมีปัญหาอะไรนะ ก็ขอ set up ใหม่นิดนึงนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะไม่นาน ได้รับรองว่าได้เห็นเรียวเล่นในไอ Asylum แน่นอนนะครับ Asylum Solo มีแต่เทียนด้วยที่สำคัญ โหดโหด คนโหด <laughs> แป๊บนึงนะครับ ขอเวลาหน่อย โชคดีผีหักคอนะจ๊ะ มีแต่คนอวยพรให้โดนผีหักคอ แต่นึงขอเซตหน่อยนะครับแป๊บเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวคนหาไม่เจอ โอเค เซตตรงนี้ก็เป็นภาษา Thai โชว์ไหนวะโอเคเจอแล้ว มีอะไรต้องเซตอีกป่าวไม่มีแล้ว โอเค พร้อม ลุยได้ นะครับ โอเค อี เอ็ม เอฟ ใช้ไม่ได้ โยนทิ้งไป โยนทิ้งไป เดี๋ยวแค่กล้องก็ใช้ไม่ได้ โยนทิ้งไป ไป ดอนน่าคลาร์กอ่ะโอเคเรามีแค่เทียนเนี่ย เอาเทียนกับไฟฉายไป ไฟแช็กไป เมื่อวานคน sub แล้วก็สิบเดือนแปดแปดใช่ คนหายไปน่าจะเป็น bot มั้งคิดว่า เพราะเราเพิ่งแจ้งแบน bot พวกแบบ เว็บ นู่นเว็บนี่ไปเองอ่ะ น่าจะหายไปจากตรงนั้นแหละมั้ง โอเค จุดไฟก่อน ลืมเอากุญแจ แล้วก็อีกอันนึงเอา ยู วี ไปละกัน โอเค Asylum กับเทียนเหรอวะเนี่ย ชิบหาย กดจุดเทียนไงวะ เราต้องโยนก่อนนะ จุดเทียนไงอะ จุดเทียนไม่เป็นอีกเวรกรรมโอเคได้แล้ว อ่าเปิดไฟก่อน อย่างแรก <laughs> โหดร้ายจังเลยอ่ะ มาให้มา Asylum แล้วยังให้แต่เทียนมาอีก นะ เปิดไฟก่อนสี่อัน ไปฝั่งนู้นกันละกัน โอเค Give me a sign ทำไมไฟไม่ติดเลยวะ ไฟดับตั้งแต่แรกเลยเหรอ โหดจังอะ ดูไฟก่อน ไฟอยู่ไหนอะ เบรกเกอร์ เบรกเกอร์อยู่ไหนวะ โห อยู่ไกล อยู่ฝั่งซ้ายเหรอ เบรกเกอร์อยู่ซ้าย นี่คือไฟไม่ติดตั้งแต่ห้องแรก ตั้งแต่เปิดเข้าเกมมาเลยเนี่ย โคตรต้อนรับ ต้อนรับดีจัด ต้อนรับดีจัด Give us a sign Give me a sign นี่คือไฟมันไม่ติดจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาจริงดิ ฮะ ไฟไม่ติดตั้งแต่เปิด เปิดด่านเหรอ โอ้โห ใจร้ายจังวะ ฮะ เออ นะครับ ก็ใครที่เพิ่งมาดูนะครับ อันนี้เป็น Random Run นะครับ ได้ Asylum สวยชิบหาย แล้วก็ยังได้เทียนอีกต่างหาก สวยคูณสอง แถมของที่มีประโยชน์มีแค่ ยู วี Flashlight โอเค ไฟไม่ดับนี่หว่า แล้วทำไมมันไม่ติดอ่ะ อ่า ไปดูกัน ขอเปิดไฟก่อนนะ ทั้งตัวมีแค่เทียนอ่ะ ต้องขอเล่นนิดนึง ขออนุญาตนิดนึง น่ากลัวเว้ย สี่ โอเค Give us a sign อย่างไรได้ ยู วี อย่างหนึ่งก็ยังดีวะ Give us a sign Give me a sign Give me a sign Give me a sign โคตรมืดเลย โอ้ย แย่จริงๆเลย มันแย่มากเลยแหละ แล้วทำไมไฟไฟตรงกลางมันไม่ติดเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเปิดฝั่งไหนก่อนปะ ไฟตรงกลางเนี่ย ไฟตรงกลางมันไม่ติดเลยอะ ใช่ไหม หรือวะ เปล่าวะ เดินไปดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ หรือว่ามันสลับฝั่งกันวะ ไม่แน่ใจ แต่ฝั่งนี้มันไม่สว่างเลยนะ ไม่มีแสงเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดิ นะครับ ทำไมฉันต้องมา Asylum Pro ด้วยเทียนอันเดียวด้วยล่ะเพื่อน ปิดไฟ โอเค วางแผนก่อน เราจะทำอะไรดีวะเนี่ยตอนนี้ แต่ทำไมไฟห้องนี้มันไม่ติดล่ะ ไอเซรั่ม หรือว่ามันติดฝั่งนู้นเหรอ หรือมันต้องเปิดอันไหนก่อนปะ อ๋อ ต้องเปิดอันกลางก่อนเหรอ นี่คืออันกลาง โอเค ไฟยังติดอยู่นะ โอเค ไฟฝั่งนี้ติด Give me a sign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  อืม น่ากลัวจัง Give me a sign Give me a sign แล้วถ้าถ้าผีฮันเราจะรู้ได้ยังไงวะเนี่ย ถ้าไม่มีไฟนะฮะ <laughs> ไปดูวิธีเปิดไฟกันไหม โอเค นี่คือไฟตรงกลางใช่ไหม โอเค นี่ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ ถ้าเปิดสีอันนี้ล่ะ สีนี้เปิดฝั่งไหนวะ อ๋อ โอเค มันเปิดสลับฝั่งกัน โอเค Give me a sign Hello Give me a sign Give me a sign Give me a sign โอ้มืดตึ๊บเลยอะ Give me a sign โอ้ย โอ้ย เทียนดับ แล้วตอนนี้เราเปิดตรงไหนวะเนี่ย อืม Give me a sign น่ากลัวจังอะ ไม่เห็นอะไรเลยด้วย เห็นแต่เทียน เดินหาห้องที่มันเปิดอยู่ก่อน จะมีไหมนะ มันมืดอะ ไฟไม่ติดอะ No ไปเปิดไฟก่อน ที่ปัญหาหลักๆคือตอนนี้คือไม่รู้อันไหน คือไฟอันไหนบ้างนี่แหละ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะมี ไม่เห็นห้องอะไรเลย โอเค ห้องนี้เราเป็นคนเปิดใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด บันได น่ากลัวเว้ย Give me a sign อาจจะเป็นไปได้ ทีนี้ไฟ Asylum นี่มันอันไหนเป็นอันไหนบ้างวะเนี่ย ปิดกัน โอเค ไปดูกล้องกันดีกว่า อยากรู้ว่าตอนนี้ไฟอันไหนเปิดอันไหนบ้าง รู้วิธีเปิดไฟนะ อ่ะ เปิดไฟอันไหนบ้างครับ บอกหน่อยได้ไหม เดี๋ยวไม่แน่ใจ Asylum เนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ที่รู้ รู้แค่อันกลางเปิดตรงนี้ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเปิดตรงไหนได้บ้าง กดสวิตช์ครับ อ๋อ นั่นก็รู้ครับ ไฟฉายก็ไม่มี ลองดูกล้องวงจรปิดก่อนแล้วกัน เผื่อเห็นว่ามีตรงไหนน่าสนใจ ไม่มีเลย อืม ตรงนี้เปิดอยู่ อืม อืม เออ อืม จริงๆ ถ้าได้ sound sensor สักอันหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ อ่าไฟดับแล้ว พี่เรียวสู้ๆครับ สุ่มสุ่มโชคร้ายไปหน่อยเจอด่านใหญ่แล้วได้แต่เทียน เศร้าจัง เอาวะ ไป เอาวะ ไป ตายก็แค่สุ่มด่านใหม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเยอะ ไปเทียน เทียนก็เทียนวะ ไปดูชั้นสองแล้วกัน ดูฝั่งนี้ก่อน ไปดูฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน โอเค ตรงนี้ปิดไฟ อย่างไรตอนนี้ต้องหาให้เจอก่อนว่ามันอยู่ไหน ใช่ไหม คือจะหายังยากเลยแมปก็ใหญ่ อ้าว ไม่ติดเลยอ่ะ Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย เอาไปเลยไซลัม Give me a sign. Give me a sign. หึ เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว เย่ ได้ยินเสียงแล้ว อยู่ข้างหน้า เอาวะ มีความหวัง มีความหวัง แต่ต้องหาไฟ ต้องเปิดไฟให้ได้ก่อนว่าไฟอันไหน ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงเปิดประตูอยู่ข้างหน้า เอาไว้ เอาไว้ ปิดไฟนี้ก่อน เอาไว้ เอาไว้ ไปหาก่อนว่าไอ้ตรงนั้นนะเปิดไฟอันไหนนะครับ นะครับ โอเค ทีนี้ เราต้องหาให้เจอว่าไอ้ไอ้ฝั่งนั้นน่ะ ไฟอยู่ตรงไหนนะ นี่คือปิดใช่ไหม ไหนลองเปิดฝั่งนี้สี่อันดิ โอเค ไปดูซิ ไปดูซิ Give me a sign. Give me a sign. เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วอะได้ยินเสียงมันเปิดปิดประตูแล้ว Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. โอเค รอบนี้ไฟเปิด Give me a sign. โอ้ไฟดับ นะ ได้ยินเสียงอีกแล้ว อยู่ไหนวะ กลัวเนี่ย นี่ปิดอยู่ อืมนะได้ยินเสียงแล้วข้างหน้าเลย เจอแล้ว เห็นนั่นไหม เห็นห้องนั้นไหม มันเปิดอยู่ เสียวเว้ยเสียว โอเค ห้องนี้ใช่ไหม โอเค อย่าแห่นะ โอเค เจอห้องแล้ว Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. Can you Can you close the door? Give me a sign if you are here. Close the door, please. Give me a sign. ไปเอาอินฟราเรดมาดีกว่า โอ้ย มีแต่เทียน fingerprint ไม่เจอ ไม่ใช่ fingerprint แน่ๆ งั้นเหลืออะไรบ้าง ต้องลองเดาดูกัน โอเค ไม่ใช่ fingerprint ตัด Revenant ทิ้งได้เลย ถ้าไม่ใช่ fingerprint โอ้ เดี๋ยวทำมันทางลงชั้นล่าง โอเค ทีนี้เราจะใช้อะไรได้บ้างเพื่อให้รู้ว่าผีอยู่ห้องนี้นะ อืม เราใช้อะไรได้บ้างให้รู้ว่าผีอยู่ห้องนี้จริงๆหรือเปล่า ใช่ ไม่แน่แต่ว่าผีจับแค่ประตูนั้น ถ้าจะมี fingerprint ก็ควรจะมีประตูนั้น อืม โอเค ถ้าเราตัด fingerprint ไปก่อน เราจะเหลืออะไรบ้าง เราไม่ freezing แน่ๆ ห้องเมื่อกี้ ไม่ freezing ไม่ fingerprint เพราะเราอยู่ในนี้นานแล้วนะ ถ้าจะ freezing น่าจะ freezing นานแล้ว งั้น ให้ชัวร์เราเอา อ่า เอา crucifix ไปวางก่อนได้ไหม จุดไฟ จุดเทียนใหม่ก่อน จะได้ อยู่ได้นานๆ โอเค แล้วก็ต้องเอาเซ็นเซอร์ไปวาง โอเค จริงๆ น่าจะทิ้ง ยู วี light ไว้แถวๆนั้น แต่ไว้นี่ก่อนดีกว่า เอาวันนี้ไปแล้วก็ ทิ้งไฟแช็กไว้ก่อนก็ได้มั้ง คงยังไม่ดับมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเว้ย <laughs> โอเค คืออย่างเดียวที่เราจะสามารถรู้ได้ว่าผีอยู่ตรงไหนก็คือไอ้นี่แหละ นะ ไป โอเคยังไม่ปิดไฟ ดับแน่ๆเร็วๆนี้ <laughs> คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน นะครับ โอเคโอเค อย่างน้อยพอจะรู้แล้วว่าผีอยู่แถวๆไหนอย่างน้อยก็ยังตีวงแคบขึ้นมาได้หน่อย ถ้าเราตัด fingerprint กับ freezing ออกก็จะตัดผีได้หลายตัวเลยนะ ใช่ไหม ต้องลองไป test ดูอะ โอเคห้องเมื่อกี้ใช่ไหม Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign. ได้เสียงห้องอีกแล้ว ห้องไหน ห้องไหน ห้องไหนวะ อืม อืม จับประตูใหญ่เลย ไปเอา fingerprint มาดีกว่าถ้าอย่างนั้น มันเริ่มจับบ่อย ทิ้งไว้นี่ก่อน ทิ้งไว้นี่ก่อนโอเค มันจับแถวนั้นบ่อยมากเลยถ้าเกิดมี fingerprint เนี่ยน่าจะเห็นแล้วนะไปดูกัน โอ้ยเหงื่อแตกเลยตอนนี้ <laughs> เหงื่อไหลเต็มมือเลยตอนนี้ กลัวน่ากลัวจังเลย ทีนี้มันจับประตูบ่อย ตอนนี้เราเริ่มเดาแล้วนะเพราะว่ายังไงเราก็ดูดูแล้วหลักฐานน่าจะได้ไม่ครบอ่ะไม่ freezing อาจจะไม่มี fingerprint active เยอะๆอาจจะเป็นเฉด ไม่ก็ poltergeist อะลองดูเอาไปเช็คไปเหมือนเดิม โอ้โอ้ยโอ้ย โอเค ถ้า fingerprint นี่อาจจะเป็น Revenant ได้แต่ว่าเมื่อกี้ลองลองเอาไฟไฟไปเอ่อเอา ยู วี ไปจิ้มตรง ประตูที่มันเปิดทิ้งไว้ก็ไม่เจอ fingerprint อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่มี fingerprint Sanity เหลือหกสิบสี่โอเคยังได้อยู่ แล้วเมื่อกี้เราอยู่ในห้องนั้นนะ Sanity ลดไม่เยอะเท่าไหร่อาจจะไม่ใช่ Yurei เพราะว่าไม่ไม่มี freezing อยู่แล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่เช็คให้ชัวร์ว่าไม่มี fingerprint แน่ๆใช่ไหมแล้วตัด freezing กับตัด fingerprint ออกไปได้สองอัน นะ คือถามจริงทำไมต้องเป็นเทียนวะ <laughs> ทำไมต้องสุ่มได้เทียนวะ อ่าได้ยิงแหละ Give me a sign.
โอเคเช็คตรงนี้เลยแล้วกัน สวัสดีครับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเรียวทำ challenge อยู่นะ คือ random นะครับ ซึ่งได้ Asylum ได้เทียน ได้ Infrared Sensor ได้ Crucifix ได้ ยู วี Light โคตรมีประโยชน์ <laughs> โคตรมีประโยชน์เลย โอเคนะครับ แต่ตอนนี้หา fingerprint ไม่เจอนะ ปัญหาคือถ้าผี hunt จะรู้ยังไงนะ จะรู้ได้ยังไงวะเนี่ยไม่มี flashlight เนี่ย ฮะถามจริง <laughs> เอ่อต้องดูไฟโถงอย่างเดียว ไฟโถงก็อยู่ไกล โอเค อ่าเมื่อกี้มันจับประตูไหนวะเนี่ย โอเค มีไหม ผมรู้วิธีดูว่าผี hunt นะ ใช้กด B ปะกด B โอเค ยังไม่ hunt ฮะ น่ากลัวเว้ย <laughs> challenge นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ Give me a sign. Give me a sign. นะ Give me a sign. Give me a sign. รอบหน้าขอมี flashlight ดีๆดีกว่า <laughs> เล่นยากเหลือเกิน อีกแล้วจับอีกแล้วไม่มีนะ หรือว่าอยู่ในห้อง ไม่มีอ่ะ เปิดประตูทิ้งไว้ดีกว่า ไม่ได้ดิ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ห้องผีอยู่ไหน Give me a sign. อืม Give me a sign. ไม่เจอ เนี่ยมันจับประตูนะ ไม่มี โอเค confirm ไม่มี fingerprint แน่ๆแล้วคิดว่า โอเค ตอนนี้ confirm ได้หนึ่งอย่างคือไม่มี fingerprint แล้วก็ไม่ freezing นะสองอย่างแล้ว โอเค ตั้งหลักก่อน โอเค ยู วี ไม่ต้อง test แล้วมั้ง มันจับประตูบ่อยขนาดนี้แล้วไม่มี fingerprint เนี่ย คิดว่านะ แต่ปัญหาคือเราจะเราจะ test อะไรต่อไปเนี่ยสิ มีแค่ crucifix กับกับอินฟราเรดเรียคิดว่าเราคงไม่รู้อะไรเพิ่มเติมแล้วหรอมั้งตอนเนี้ย แต่เรียวเดาว่าไม่ใช่ freezing กับไม่มี fingerprint สองอย่าง เพราะว่าหาไม่เจอ แล้วก็ active มากๆ เรียวเดาว่าอาจจะเป็นเฉดคิดว่านะ Oni ไม่น่าใช่เพราะว่ามาคนเดียวแล้ว active เยอะ เดี๋ยวลองดู Ghost Orb ก่อนอ่าดู Ghost Orb เผื่อเผื่อเจอ ทีนี้จุดที่ห้องผีน่าจะอยู่คือ wing ฝั่ง wing ซ้าย ใช่ไหมกล้องที่เราจะสามารถใช้ได้คือมีแค่ กล้องโคตรมุมโคตรไม่ดีเลย อ่ะลองดูก่อน ไม่ใช่อันนี้ เพราะแต่เราลืมปิดไฟเนี่ยไปปิดไฟก่อน ผมเมื่อกี้ผี activity เยอะด้วยนะ โอเคไปดูกัน ถ้าโชคดีเราอาจจะเห็น Ghost Orb แต่ถ้าโชคไม่ดีเราอาจจะต้องเดานะปิดไฟก่อน อ่าปิดให้หมด โอเคเปิดอันกลางทิ้งไว้สว่างหน่อย แต่ผีไม่หัน อาจจะเป็นผีที่ไม่ดุ อันนี้คือ no evidence no evidence เลยนะคือไม่รู้ evidence อะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องเพราะว่าเราไม่สามารถหาอะไรได้เลย ด้วยของแค่นี้เนาะ อ่า Ghost Orb เหรอลองดูก่อน วิงนี้ต้องเป็นกล้องตัวนี้ใช่ไหมมีแค่ตัวเดียวลองดูกัน ไม่ใช่อันนี้ นี่กล้องไหนน่าจะข้างล่างปะ ใช่ไหม อันนี้กล้องไหนอ่ะ จริงๆน่าจะทิ้งอะไรไว้สักอย่างจะได้ดูรู้เรื่องเนี่ยว่าไหนคือ ที่เราเดินมา รู้สึก จะมีแค่กล้องนี้เปล่าวะ ที่ดูได้ วิ่งฝั่งนู้นนะ กล้องนี้ก็ชช่างมีประโยชน์จริงๆอาจจะแม ไม่นะเพราะว่าไม่ปิดไฟไม่ยอมดับไฟเลย เราเปิดไว้มันก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละแถมจับประตูตอนไฟเปิดได้ไม่น่าใช่แม มีมุมไหนที่เราเห็นตรงนั้นชัดๆไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีเลยเปล่าวะ เศร้าจัง กล้องหนึ่งไม่ใช่ กล้องหนึ่งอยู่ตรงไหนอะ กล้องหนึ่ง Asylum map มันใหญ่มากจนมองไม่เห็นด้วยว่ากล้องไหน active อยู่อะนะ โหสว่างจริง น่าจะมีแค่อันเนี้ยซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยอ่ะอืมขอเช็คก่อนมีตัวอะไรบ้างที่ไม่มี fingerprint กับไม่ freezing ดูซิ ดูเลยนะโอเค และน่าจะเป็น Spirit ต้องมี fingerprint ตัดทิ้ง Wraith ต้องมี fingerprint ตัดทิ้ง Phantom ต้องมี freeze ตัดทิ้ง Poltergeist ต้องมี fingerprint ตัดทิ้ง Banshee ต้องมี fingerprint ตัดทิ้ง Jinn Jinn พอได้ Jinn อาจเป็นไปได้ Mare freezing ตัดทิ้ง Revenant fingerprint ตัดทิ้ง Shade คือตอนนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นเฉด มากที่สุดเลยตอนนี้มีแค่ Shade กับกับ Jinn นะ Shade กับ Jinn Demon ไม่ได้ Yurei ไม่ได้เหลือแค่ Shade กับ Jinn Oni ก็ไม่ได้ Oni Oni ได้อยู่นะ แต่ว่า มันค่อนข้าง active ตอนที่เรียวอยู่คนเดียวเรียวว่าเดาว่าเฉดแล้วกัน อยู่ไปก็ไม่ได้อะไรเรา test อะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยนะเดี๋ยวเดาว่า Shade นะ Shade คืออะไรบ้างดูซิ Shade คือ อี เอ็ม เอฟ Ghost Orb แล้วก็ Ghost Writing โอเคไป อี เอ็ม เอฟ Ghost Orb Ghost Writing มา โอเค ไป จะถูกไหมเนี่ย เฉดนะครับ มาดูกัน ลุ้นลุ้นเป็นตัวอะไร เฉด นี่ไงเห็นไหม สุดยอด สุดยอด <laughs> ไม่รู้